บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ไพร่ฟ้าประชาชีน่าชื่นตาบาน อยู่กันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง สามัญชนสองสามีภรรยา ได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่น่าสงสารผู้หนึ่ง
กำเนิดตัวใครวะ
ที่มีหน้าตาอัปลักษณ์
วิ อืม นั่งเฉยๆอย่าไปพี่ เฮ้ยแต่มุมนี้สวยว่ะ
เบ่งจ้าเบ่ง เบ่งออกมาจ้า เบ่งจ้าเบ่งเบ่งจ้า เบ่งออกมาจ้า
รู้ว่าช้างคลอดลูก ไม่รู้ว่าช้างคลอดลูก ดอลลี่ดอลลี่ ดอลลี่เปล่า น้องมาปลาดอลลี่ตอนที่มันร้องหาแม่หาพ่อ ไม่ทันนะ ดูรูปไหนไหนก็ถ่ายตรงไหนอยากถ่ายบ้าง อ่าเดี๋ยวเจอพี่พี่จะช่างอ้าวเดี๋ยวนะ
ลอยตัว มันเบ่งลูกได้เหมือนเราปะ
มาก่อน ไปไปไปอ่า ไม่ทัน รีบวิ่งเกิน
อีแก้ว อีนางกมลา ตามไปเลยสิ จัดไปอย่าให้เสีย
มามามา
ก็เข้ามาสิ
มวยเขาไหมไอ้เหี้ย กดถ่ายอ่ะกดตรงนี้ ไหน เห็นโฟกัสตรงกลางปะที่มันจะเป็นจุดๆอ่ะ เองต้องให้มันตรงเว้ย อ่า ให้มันตรง ไอ้จุดตรงกลางอะ อ่าแล้วแล้วก็กดถ่ายตรงนี้
ณวังมิถิลานคร
มา ไอแอมพร้อมละ ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เองใช้แต่ตัวเล็ก บ้านไม่ใช่กล้องไหนนี่ เฮ้ยมาแล้ว
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหว
เฮ้ยแซม ขอกันขอกันเร็วๆ
ตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียก
สวยปะ ไหนวะ ไหน
พระปิ่นทองได้ขออนุญาตเสด็จพ่อออกไปเล่นว่าวนอกวัง
เสด็จพ่อพะยะค่ะ วันนี้ลูกขออนุญาตไปเล่นว่าวข้างนอกได้ไหมคะ ได้สิลูกพ่อ แต่พ่อจะให้คนคอยติดตามเจ้า
ผมไม่ถนัดไง พี่พี่รู้จักกล้องนั้นนะรีบวิ่งเกิน
บักจอยบักจอย
อุ้ยอยากถ่ายตอนเนี้ย
ไอ้หม่อมฉันรับใช้อยู่พะยะค่ะ
เดี๋ยวข้าจะคอยให้เจ้าติดตามลูกข้าและดูแลลูกข้าให้ดี
ไม่ต้อง
ได้ขอรับ
พระปิ่นทองก็ได้เดินทางไปนอกวังไปเล่นว่าวกับบักจ่อย
เอาดีได้ดิอู้ เดี๋ยวมีตกปลาด้วย ฮะ มีตกปลาด้วย มานั่งถ่ายดิเขาอยากถ่ายมั้ง เฮ้ยแมวแมวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวลูกเสีย นั่งไปเถอะมึงนั่งเถอะ เออรู้แป๊บนึง Sit down Sit down please.
เดี๋ยวกูซื้อน่องไก่ให้กินกระโดดไปอ่ะ
Is that กูไม่ใช่หมา เป็นท่านเฮ้ย เฮ้ย
บักจ่อยเอ้ย
มุกนะคะทุกคนมุกมุก
พระพี่ทองก็ได้ชักสิขอรับ
ว่าไงนะคุณจะมันเลยวะไอ้จ่อยเดี๋ยวข้าจะชักให้ดูนี่
พี่มี พี่มีมึงมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรที่นี่
พระปิ่นทองเล่นว่าวด้วยความสบายใจ แต่ในขณะนั้นได้เกิดลมพายุพัดมาอย่างรุนแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าวข้าว่าวข้า
โก้เดินได้โก้เดินได้
ว่าวของพระปิ่นทองได้ปลิวไปตามแรงลม แต่ไม่ พระปิ่นทองก็ตามหาแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว แต่ก็พยายามตามหาให้เจอ
แตมดูป้อมนี้นะแตมดูป้อมนี้
ไอ้หนูเห็นว่าวข้าไหม
ไม่เห็นจ้า
ไม่รู้ได้ยังไงล่ะเมื่อกี้ว่าวข้าเพิ่งบินไปเลย
อยากถ่ายคนเสื้อแดง เอามา พี่แตมพี่แตม
ว้าวว่าวใครน่ะสวยจัง ว่าวสวย
ว้าวว่าวสวยจัง เห็นว่าวไหม ไป เอาไป เอาไป
อีส่งว่าวมานะนางอัป อีส่งว่าวมานะนางอัปลักษณ์
ไม่ ข้าเป็นคนเจอว่าวก่อน มันต้องเป็นว่าวของข้า
และต้องเป็นว่าวของข้านะ
อืม คิดออกแล้ว ถ้าเจ้าอยากได้ว่าวคืน เจ้าต้องยกเสลี่ยงมารับข้าและให้ข้าเป็นพระมเหสี เจ้าทำได้หรือไม่
ได้เรื่องแค่นี้เอง เจ้าต้องส่งว่าวให้ข้าก่อน
พระปิ่นทองได้นำว่าวของตนกลับวังไป นางแก้วหน้าม้าไม่เห็นวี่แววของพระปิ่นทอง จึงได้เดินทางเข้าวังเพื่อไปทวงสัญญาจากพระปิ่นทอง
ไหน น้อง เออ บังกล้องหมดเลยอ่ะ
พระองค์เพคะ หม่อมฉันมาทวงคำสัญญาที่ลูกท่านให้ได้ไว้ว่า จะยกเสลี่ยงมารับหม่อมฉันและจะให้หม่อมฉันเป็นพระมเหสี ท่านจำไม่ได้หรือเพคะ
ฮะอะไรนะ
เหนียวเข้ามาจับน้องหน่อยน้องมันบังกล้อง จับให้น้องหน่อยเฉย
แต่ข้าไม่อยากแต่งงานกับนางอัปลักษณ์ แต่เจ้าเป็นลูกกษัตริย์พูดแล้วห้ามคืนคำ ถ้าเจ้าอยากแต่งงานกับลูกชายของข้า เจ้าจะต้องไปตัดเขาพระสุเมรุและหาปลาบินได้มาให้ข้า ข้าจะให้แต่งงานกับลูกของเจ้า
ได้สบายมากเพคะ แต่ท่านต้องรักษาสัญญานะเพคะ
แก้วหน้าม้าได้เดินทางไปยังป่าหิมพานต์เพื่อไปตัดเขาพระสุเมรุและหาปลาบินได้อย่างลำบากลำบน
โอ๊ย ทำไมเหนื่อยแบบนี้เนี่ย เดินแบบนี้เมื่อไรจะถึงนะแก้ว ไม่ได้ไม่ได้ เราจะท้อไม่ได้ เพื่อพระปิ่นทองชายในฝันของข้า ท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้
เฮ้ยสวยอยู่ นะ
ณ ป่าหิมพานต์มีฤาษีหนึ่งตนได้เห็นถึงความพยายามของแก้วหน้าม้าจึงได้ออกมาช่วยนาง
หิวน้ำหิวข้าว
บัตไลเยียปะเนี่ย
มึงหลบให้กูนั่งบ้างได้ไหมอะ
เหลืออะไรอ่ะ ขอถ่ายรูปนึงดิ ไอแอมอยากถ่าย
เออ
ไม่เหนื่อยหรือเจ้าแก้ว
ได้
อย่ากล้องตกนะ
เหนื่อยสิคะท่านตา แต่แก้วรับข้อตกลงกับท่านท้าวภูวดลว่าจะตัดเขาพระสุเมรุและหาปลาบินได้ไปถวายท่านท้าวภูวดล
หนึ่งสองสาม
และได้เป็นพระมเหสีของพระปิ่นทอง เจ้าค่ะแก้วต้องทำให้ได้ค่ะ
เฮ้ยได้อยู่
อืมเจ้ามีความตั้งใจและแน่วแน่และมีความพยายามเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง นี่คือเรือบินกับมีดอิโต้ของทั้งสองสิ่งนี้จะช่วยให้เจ้าตัดเขาพระสุเมรุและหาปลาบินได้สำเร็จ
น้อง นะ
ขอบคุณนะคะท่านตา งั้นแก้วขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ
เจ้าคะเดี๋ยวกูตบ
เดี๋ยวก่อนเจ้าแก้ว พระปิ่นทองเห็นหน้าเจ้า
อะไร
แล้วเขาจะรักเจ้าหรือ
สิบห้าสิบสี่สิบเอ็ด
นั่นสิท่านตาตั้งแต่แก้วเกิดมาช่างอาภัพเสียเหลือเกิน
สิบห้า
ตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนม้า
สิบสี่
เฮ้อ
มั้งอาจจะไม่ผิด
มั้ง
บอกคุณที่สิบสามอยู่เลย
เดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้ากลายเป็นหญิงสาว
นี่สมราคาบิบาร่าด้วย ไอตัวละเก้าร้อยอ่ะ
ที่สวย ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็หลงใหล
อ้าวเนียนมาก
นียนมาก
ว้าว กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดชาย
น่ากลัวว่ะเฮียกูเจออย่างเงี้ย
กูวิ่งอะสี่คูณร้อยอะ
งามเลิศใดผู้ใดสว่าง
อ่ะ
แบบแบบวันนั้นอะกูไปน้ำตกใช่ป่ะแล้ว
ก็
วันนั้นกูไปน้ำตกใช่ป่ะกูเจอแบบเนี้ยกูวิ่งสี่คูณร้อยอะ
และถ้าแก้วอยากกลับมาเป็นหน้าม้าเหมือนเดิมล่ะเจ้าคะท่านตา แก้วจะต้องทำอย่างไร ให้เจ้าพนมมืออธิษฐานจิตแค่นี้แก้วก็จะกลับกลายเป็นแก้วหน้าม้าเหมือนเดิม
พนมมี
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
น้ำไข่
ยี่
แปลงร่างแบบใด
โอ้เขาหนึ่งพี่ก็เลยแบบเล่นตามเขาหน่อย
งั้นแก้วขอลาตัวก่อนนะเจ้าค่ะท่านตาเอาไว้ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการซียูนะมั่ว
เมื่อวานโดนรายงานตัวเว้ย แต่เมื่อวานโดนรายงานตัวใครโดนผู้ชายอ่ะ ไม่ ยิงหัวสี่ห้าหก
ไม่ได้ดูคนนี้ไม่ได้หยิบปืนอะไรได้แค่เต็มเดียวพอตายก็เด่น
อะไร แถวบ้านเรียกพาแนว
เห็นเขา stream ด้วย
เฮ้ย
พี่ stream ด้วย
พี่ อยากอยากให้ขึ้นลื่นๆนะ
แล้วจุ่มน้ำเด็ก
เอาเปล่า
เออพี่จับโทรศัพท์มือสองมาเล่นโคตรลื่นอะลื่นแบบลื่นเกิน
อุ้ยอุ้ยนั่นไงเขาสุเมนี่นา
แต่ว่าแกะข้างในไหมหืมภาษาจีน
ตัดหญ้าแบบใด
ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ยเอาใหม่สิ
มีดหรือมีดหรืออะไรอ่ะ
เย่เย่เย่ได้แล้วได้แล้ว
อ๊ะ
อ้า
พอเป็นกำนะ แม่เป็นตำรวจ
นั่งไปถ่ายเองถ่ายได้ละแบบนักมืออาชีพรัตตินมีด้วย
อุ้ยอุ้ยนั่นไง
ไม่
ตอนนี้
บ่อน้ำนี่นา
อย่าโดนโต๊ะ
ต้องมีปลาแน่ๆ
กล้องมันสั่น
แต่ว่าปลาบินได้มันต้องอยู่บนท้องฟ้าสิ
นั่นไงกล้องสั่น
แตมขยับตัวให้พี่ดิ แตมขยับตัวให้พี่ดิไม่เนี่ย ไอสัตว์เออ พอ
อีอีอ่ะ
อาชีพที่สบายที่สุด เฮ้ยไหนดูดิ มึงถ่ายหรือมึงกดอันนี้
กดหนี
นั่นไงนั่นไงปลาบินได้
ไหนวะปลาแต่เห็นปลาปะ
พี่เห็นปลาปะ
เต่าหรือปลา
เต่าเอ้ยปลา
ฮึบ ฮึบ
อะ กระแบมาก
ทำไมมันยากอย่างนี้นี่เอาใหม่สิ ฮึบ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่
ได้แล้วได้แล้วเย้
นึกว่าเต่า
เมื่อได้แล้วดังนั้นแก้วหน้าม้าก็ได้เดินทางไปยังมิถิลานคร
เออ วางกล้องได้ปะวางขา ทำไหมน่ะ
ไอ้นั่นไอ้แก่ๆเขาไปไหนแล้ววะไอ้เสื้อขาวอะเขาชื่ออะไรอะ นี่ไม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 ่มันต้องใช้ตรงเนี้ย
นี่ไง เฮ้ยเราเราเรานี่นี่นี่ระหว่างนี้
ถวายบังคมเพคะ นี่ไงคะข่าวพระสุเมรุและปลาบินได้เจ้าค่ะ
ไอ้ยะเจ้าไปหามาได้เยี่ยงไรข้าไม่เคยเห็นปลาบินได้กับเขาพระสุเมรุมาก่อน
ไอ้ยะ
นั่นสิเพคะตั้งแต่น้องเกิดมาน้องก็ยังไม่เคยเห็น นี่ลูกชายของเราต้องแต่งงานกับนางนี่จริงๆเหรอเพคะ
ไม่ติดวะ มีหมด
เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าหาตามที่ข้าบอกได้ ข้าจะให้แต่งงานกับลูกชายของข้า
จริงหรือเพคะ จริงนะคะ
แต่ว่ามึงกดแค่นี้แต่ว่ามึงกดแค่นี้แล้วมึงกดแป๊บเดียวอย่างงี้ใช่ปะ
จริงนะคะ จริงนะคะ
โง่ มึงเคยเห็นกล้องตัวนั้นปะยาวๆเหลี่ยมๆเนี่ย
แต่เจ้าต้องไปอยู่หลังวัง
ก็เล็กๆอ่ะ อ๋อ เออมึงใช้แต่ตัวนั้นไงถ่ายรูป
ตามนั้นก็ได้เจ้าค่ะ เพียงแค่หม่อมฉันได้เป็นพระมเหสีของพระปิ่นทองก็เพียงพอแล้วเจ้าค่ะ
ไม่นั่งก็ได้มาถ่ายก็ได้ ไม่หนูจะถ่ายเป็นบาร์บี้
หลังจากที่แก้วหน้าม้าได้แต่งงานกับพระปิ่นทองแล้ว
อะ
ก็ได้ไปอาศัยอยู่กระท่อมไม้วังเพียงลำพัง เพราะตนเองมีหน้าตาอัปลักษณ์จึงเป็นที่น่ารังเกียจของเพื่อนบ้าน
เมื่อกี้ได้รวมอ่ะเอามาถ่ายไงได้รวมเฮ้ย แล้วถ่ายพร้อมกับผมด้วยไงภาพเนี้ย น้องนั่ง นั่งนั่งก็ได้ไหน ไม่นั่งจะถ่าย ฟันอะไรอ่ะ รูปพี่เป็นคนหล่อ อย่าแดกนั้นเขาหมด ผมซื้อ ผมกินได้
อีแก้วอีสมน้ำหน้า
แก้วหน้าม้านั่งร้องไห้เสียใจ ที่ทุกคนรังเกียจตน จึงแปลงกายเป็นมณีรัตนา หญิงสาวชาวบ้านที่มีความงดงามอย่างมาก เป็นที่ต้องตาต้องใจต่อผู้คนที่ได้พบเห็น
เอาล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีใครมาว่าเราได้แล้ว
ร้อยฉากนี้อย่างเดียว ดูนี่นะ มันดำอ่ะ
ว้าว ข้าอยากได้เจ้าไปเป็นชายาเสียจริง ข้าขอเข้าไปคุยหน่อยละกัน
หลังจากที่ทั้งสองตกลงปลงใจรักกัน และได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
อ่าปับปับปับ อ่าอ่าปับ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 
เวลาล่วงเลยผ่านไปก็ได้มียักษ์มาบุกทำลายเมืองมิถิลา พระปิ่นทองจึงได้ออกไปต่อสู้กับยักษ์
มณีรัตนาจ๋า เดี๋ยวพี่จะไปปกป้องบ้านเมืองน้อง เจ้าต้องอยู่ในสภาพอย่าออกไปไหน
อะไร กลาง อะไรกลาง
ได้เจ้าค่ะ แต่เสด็จพี่จะต้องระวังตัวด้วยนะเพคะสู้สู้
บอกว่าคนถ่ายก็สวยคนถ่ายก็สวย ตัดหญ้าอีกแก
สั่งของกินมาแล้วของ
แล้วก็ไม่บอกแล้วไม่บอกอ่ะ
พวกเขา อันนี้เขาถ่ายสองคนนี้ก่อน
มันลิงป่าหลุดเลยมันลิงลพบุรีหลุดเลยบอกใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
อุ๊ยท่าทางจะไม่ได้การละ ต้องออกไปช่วยพระปิ่นทอง แต่ถ้าออกไปแบบนี้ มีหวังยักษ์ต้องหมั่นไส้แน่เลย ไม่ได้ไม่ได้ แปลงร่างก่อน
แป้งใบจัดอ่ะ
เป็นซูเปอร์ไซย่าเหรอแปลงร่างไวจัง
ถามจริงมันไม่หนักมือมัน
แก้วหน้าม้าจึงได้ขี่เรือเหาะ
เคยถือกล้องตัวละแสนยาวประมาณเท่านี้มาแล้ว
และถือมีดอิโต้เพื่อไปช่วยพระปิ่นทองสู้กับยักษ์จนชนะ
งวกนึง ไอรอนแมนตัวนั้นอ่ะที่มันมี
ท้าวภูวดลได้เห็นถึงความดีความชอบของแก้วหน้าม้า จึงได้ให้เข้าไปอยู่ในวัง
พี่เขามีนมได้ไงวะ ฟองน้ำไง ขนาดผู้หญิงที่ใส่ฟองน้ำได้เลยผู้ชายใส่ฟองน้ำไม่ได้หรอ คืออะไรวะ ไม่ใช่ ผู้ชายให้มันนมใหญ่อ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่คนโรคจิต ไม่ใช่คนแบบเชี่ยๆเหมือนพี่หรอก เป็นเด็กดีเว้ย ขนาดคนคุยยังรู้ว่าเป็นอะไร เป็นเกย์ เขาอยากเป็นเกย์คนที่นี้ได้เป็น
จะบอกว่าเสร็จแล้วนะเนี่ย
เอาล่ะแก้วหน้าม้าในเมื่อเจ้าช่วยเหลือบ้านเมืองของข้า ข้าจะให้เจ้าเข้ามาอยู่ในวัง และต้องมีลูกกับ ลูกชายของข้าภายในหนึ่งปี
ไม่ง่วงเหรอ
ข้าได้ข้ารักษาสัญญาว่าจะมีลูกภายในหนึ่งปีแน่นอนเจ้าค่ะ
จะแอคหน่อย ส่งให้ก่อน
จากนั้นแก้วหน้าม้าก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในวัง
ดมไปด้วยสัก
เวลาผ่านไปแก้วหน้าม้าก็ได้มีพระโอรสหนึ่งพระองค์
ไปนั่งดูคอนเสิร์ตมาสามวันเอ้ยวันเดียวใช่ปะวงไทยเล่นวงไทยเล่นไม่ไม่ตีกันเลยตอนจบ
และเมื่อพระปิ่นทองกลับมา นางจึงได้นำพระโอรสไปให้ท้าวภูวดล
อะไรนะ ได้ไปงานคาราบาวป่ะ ตีกันเหรอ
มีตีกันด้วยตอนจบอะไปดูไอ้นี่มา
หนุกเอาดี
นี่ไงลูกของหม่อมฉัน
เป็นไงบ้างอะ
ไม่ โอ้ยเนี่ยเด็กโคตรเยอะ ไม่วันแรกมา ต้องเสียเก้าหกเก้าเก้าแล้วเข้าไปดูไงแล้วมาวันเนี้ย
ฮะนี่ลูกของเจ้าเหรอ ข้าไม่เคยได้กับนางอัปลักษณ์แบบนี้เลย
เมื่อวานอ่ะแม่ไม่ให้เข้าฟรีอ่ะแล้วเสียตังค์ฟรีอ่ะที่สภาพดิ
ได้มันสิเมื่อคืนน่ะ
มันบอกว่ามันจะมาเล่นที่นี่ใช่ไหม
เจ้าตอนไหนล่ะ
ไม่ไม่ตอนแรกมันมาไอ้เสียเท่าไหร่เก้าเก้ากูก็เข้าไปดูไงเพราะมันเขียนใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องแปลงร่างเราต้องเปิดเผยตัวจริง
แล้วพอพอมาเมื่อวาน มีอะไรวันที่มันบอกว่ามันจะเล่นวันสุดท้ายแล้ววันนี้อะ
เนี่ยที่มี
นี่ไงเจ้า นี่ไงเจ้าคะ ข้าเอง มณีรัตนา
เหมือนเรื่องปันหมดตัดสีฤาษีโกนหนวด ฤาษีหนวดหาย
นี่เหรอมึงก็ของลุกอ่ะ
ว่าแล้วมันต้องมีลูกเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหเพลง
เฮ้ยโยนลูกนี้
พระปิ่นทองของข้าพระปิ่นทองของข้า พระปิ่นทองของข้า
มันก็คนเดียวกันปะวะ เล่นเนื้อซอง
ตอนกูเล่นเกมฟรีไฟกูเจอมีมด้วย วิ่งหนีมีมอ่ะ
ไม่ขุนพันมาแล้วไม่ใช่
โอ้พี่กูก็เจ็บฟันยังจะมาเล่นอีก
ไม่ต้องร้องแล้ว ไม่เป็นไรเจ้ายังมีข้าอยู่ ขอบใจจ้ะ